Gmember Award 2010 ที่สุดแห่งปีที่สุดแห่งรางวัลจากสังคมคนรักเพลง
สวัสดีครับผมกันเดอะสตาร์นะครับผมสวัสดีชาว Gmember ทุกคนนะครับผมก็วันนี้นะครับดีใจมากๆครับที่กันเนี่ยนะครับได้รับรางวัลศิลปินนะครับหน้าใหม่แห่งปีนะครับของ Gmember นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Gmember แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่โหวตให้กันมานะครับผมแล้วก็วันนี้ครับกันมีคนที่จะมามอบรางวัลให้กันนะครับก็คือคนที่โหวตให้กันนั่นเองนะครับเชิญครับ ขอบคุณนะครับโอ้โห สวยงามมากนะครับต้องถามความรู้สึกก่อนว่าทำไมถึงโหวตให้กันครับ
เพราะว่าน้องกันน่ารักค่ะร้องเพลงเก่งแล้วก็นิสัยดีค่ะ
อันสุดท้ายเนี่ยนิสัยดีเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับกับวงการบันเทิงนะครับ <laughs> เพราะว่า ศิลปินเนี่ยต้องทั้งเก่งด้วยแล้วก็ต้องเป็นคนดีด้วยนะครับผมก็ ยังไงก็รางวัลนี้เป็นรางวัลที่กันภูมิใจมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่โหวตให้กันแล้วก็สัญญาว่าจะเป็น ตัวอย่างที่ดีครับแล้วก็จะมีผลงานที่ดีๆให้กับทุกๆคนได้ติดตามต่อไปนะครับอยากทราบว่าระยะเวลาในการที่แบบโหวตให้กันเนี่ยยังไงบ้างครับ
ก็เขาให้โหวตทุกครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
ทุกชั่วโมงก็โหวตทุกชั่วโมงเลย
ค่ะ
ยอดมากจริงๆนะครับต้องบอกว่าทุ่มทุนมากนะครับ
นั่งหน้าคอมก็กดตลอดเลยค่ะ จริง
นอนคือ
นอนนอนค่ะนอน
นอนด้วยนะครับ
แล้วก็ตื่นมากด
อ๋อน่ารักมากนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับดีใจมากที่ มีคนรักกันขนาดนี้นะครับขอบคุณหลายๆคนที่โหวตให้กันด้วยนะครับก็รางวัลนี้ก็คงจะเป็นรางวัลที่กันภูมิใจมากๆอีกรางวัลหนึ่งที่ จะเป็นกำลังใจให้กันได้ทำงานในวงการบันเทิงนี้ต่อไปแล้วก็ สัญญาว่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีครับแล้วก็ ผลิตผลงานดีๆให้ทุกคนได้ติดตามต่อไปครับ นอกจากรางวัลศิลปินหน้าใหม่แล้วเนี่ยนะครับยังมีอีกหนึ่งรางวัลก็คือรางวัลเพลงPOPยอดนิยมแห่งปีนะครับนี่กับเพลงนี้เลยครับระยะทำใจของกันนั่นเอง
อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว
2รางวัลครับ เพลงระยะทำใจเป็นเพลงแรกในชีวิตของกันด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า เป็นเพลงที่ภูมิใจมากๆครับแล้วก็วันนี้อยากถามความรู้สึกว่า รู้สึกไงครับถึงโหวตให้กับกันครับ
ก็เป็นเพลงที่ไพเราะที่สุดในโลกไปเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดขนาดนั้นเลยครับ ขอบคุณมากนะครับผมต้องบอกว่าเพลงPOPยอดนิยมเนี่ยก็คือเพลงระยะทำใจนะครับวันนี้เนี่ยจะไม่ร้องก็ไม่ได้ครับสักท่อนแล้วกันนะครับผม อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไรที่มันท้อไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แต่กลัวเธอไม่ตัดใจ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่ง
เติมความซ้ำใจ
ให้คนที่มันรักเธอ ได้ทำใจจากกันเดอะสตาร์ครับ <laughs> ขอบคุณครับรางวัลทั้งสองรางวัลนี้นะครับก็จะเป็นรางวัลที่กันภูมิใจมากๆแล้วก็ต้องบอกว่า เป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะครับที่ ทำให้กันเนี่ยแล้วก็ อยากจะทำงานในวงการนี้ต่อไปอยากจะทำงานที่กันรักก็คือเรื่องของการร้องเพลงนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่โหวตให้กับกันที่ทำให้กันได้รางวัล2รางวัลนี้นะครับผมแล้วก็สัญญาว่าจะตั้งใจทำงานครับแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทุกคนต่อไปครับ